อ๋อ ฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม อยู่กับผม ช่องเบนซ์พงศกร Channel ครับโอ้ยอุปกรณ์ล้นครับพี่น้องพี่น้องครับมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งห้องนะครับเฮ็ดห้องใหม่ครับสิรีโนเวท ห้องจากห้องใหม่นะครับจากฝาผนังใหม่แบบนี้นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งหน้าต่างพี่น้องข้างหลัง พี่น้องเบิ่งหน้าต่างโอ้ข้างหลังอ่ะ <laughs> มื้อนี้ก็สิ สกปรกแน่จักหน่อยนะครับเพราะว่าเฮ็ดเบิดมือเบิดเว้นครับ นี่นะครับพี่น้องก็ได้ หาเบอร์เซียนแล้วนะครับพี่น้องกำลังติดอ่าเขาเรียกว่า ไม้ยิบซ้ำนะครับแผ่นยิบซ้ำนะครับผม อ่ะตอนนี้ก็สิทำได้มาแล้วครับพี่น้องนี่ได้อยู่ซี่หาตัวนี่แหละอ่ะ มันสีเปรี้ยวมันสีค้ำก่อนครับ เฮ็ดเองครับพี่น้องบ่มีเงินจ้างหรอก อันไหนพอเฮ็ดก็เฮ็ดได้ครับอันไหนพอเฮ็ดเองได้ก็เฮ็ดไปแหละครับพี่น้อง วางเครื่องทรงนี่ ตะวัน เดี่ยวเลย
บ่แม่นตกว่าหั้นติ
สีเมียนวะ โอ้พี่น้อง ตกว่าหันดอกเบี้ยวเลยพี่น้องครับจะได้เปลี่ยนดอกไหมแล้วบ้านนี้
ถูกด่าแท้แท้
เส้นดอก ตัวนี้เลย มีบ่นี่
บ่รู้
ยาบ่มีเลย ได้ พี่น้องครับดอกจอเบิดโอ้นี่เห็นแล้ว ดอกสะบันเมื่อกี้ ตกบันไดว่าหันเบี้ยวเล็งยังครับยิงบ่ได้เลย อ่ะพี่น้องลุยต่อครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เดี๋ยวป่าเรือแอมเลยครับ
เมื่อกี้ห้า เดี๋ยวนี้เหลือสองแล้ว
เออเมื่อกี้หาเนี่ยลดลงมาเหลือสองแล้ว ก็มันใจเริ่มพ้นหายแล้ว โอ้ดำได้ป่ะมือดำ สกปรกได้จักหน่อยครับเพราะว่ามือนี้เป็นสร้าง ออกยากเลย นี่ครับผม ตากล้องยิบหน่อยเนี่ย สิบเดียวไง มือกระดำสองดอกเขา แต่ละดอก พอไหมครับ อยากได้ค้อนครับ เอาค้อนนะ เอาค้อนนะ
ขอหลายอย่างแท้
อืมปอค้อนด้วย ตัวอันนี้ออก เดียวไป
เฮ็ดได้ซุอย่าง อันนี้ครั้งแรก
ครั้งแรกครับผม ครั้งแรกในชีวิต เอียงกับมีคลิปเอียงกับมีในครั้งแรกในชีวิต
จบสามแล้วบัดนี้
บัว จบปหกครับ โอ้ลืมยิงกันลางตรง โอ้มันเหงือกมาก มือดำเบิ้ลพี่น้องเบิ้งใบเป็นว่ามือดำ มือดำดำใบใบฟ้างามๆโอ้ เลยสิว่าให้
ปลางาม
เวลาอีกประมาณสองเดือนครับก็สิ โอ้ยเห็ดไปครับ อู้นี่มันมันมีอะไรมันสิบ่เงือกโยกดี
บ่เป็นหยังดอก
จริงๆ เสียหายหน่อยนะ หน่อยหน่อย สีเคียงเอา อืม เอา
บ่ต้องติดก็ได้อันนั้น
โอเคสั่นไว้ ก็มีก็เป็นยังโป้แบบท้าสี บังก็ไม่เห็นครับ
อันนี้จากเปอร์เซ็นต์
อันนี้หาเปอร์เซ็นต์ละมัน
อ๋อ
อีสองเพิ่มมาอีก
หา หาอีกแล้ว
สามเปอร์เซ็นต์ครับนี่
หาสามรอบแล้ว
อืม ต่อไปก็สิตัดแผ่นหนึ่งๆครับนี่ ที่วัดแค่นี้ก็จะแปะข้างบนนั่นครับ
อืม
แล้วก็สิแปะข้างนี้ ครับพี่น้องครับ
เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยังคือเฮ็ดเองเพื่อถ่ายคลิปติ
บอยก็เฮ็ดอยู่นี่แหละ เบิ่งห้องเนี่ยเนาะเบิ่งแต่หน้าต่างเนี่ยจะอยู่จังไดฝนตกมาสาดเปียกเบิด ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดไอ้มัน พอได้นอนนี่แหละครับพี่น้อง
อยู่บ่บัดเนี่ย
บ่อยู่จังไดเนาะเฮ็ดแล้วก็อยู่ซั่นเนาะ
ติ มาอยู่เด้อซั้น
เฮ็ด พี่น้องครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวผมสิมาอ่าเฮ็ดอีกคลิปต่อไปนะครับว่า มื้ออื่นนี่สิถ่ายอีกคลิปนึงว่าสิได้ซ้ำใดนะครับผมแม่นสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สิมาอัปเดต